นั่งเลยเนาะชอบอะไรเดี๋ยวจดเดี๋ยวทำให้
นี่จดไว้แล้ว
มันขึ้นเยอะ แล้วทีนี้เด็กอ่ะเขาก็คือไม่ถนัดนี่ก็เข้าเข้าออกออกเนาะ
อ่า อ๋อ
ไว้ใจไงนะ ต้องเมื่อกี้ไม่บอกล่วงหน้าจะเอากองยาวมาสักกอง
ศูนย์สี่เออรถเข็นจะเตียศูนย์สี่ศูนย์หก
ไม่ศูนย์สี่ศูนย์หก ศูนย์สี่รถเข็นนู่นน่ะศูนย์หก
เออต้องไหนนู่นอ่า สองสี่อ่ะ คิดคิดตังค์ไว้ ทุกอย่างอยากไปไปทำงานโรงงาน
ตรงว่าพี่เห็นโฆษณาด้วยนะ
สวัสดีครับหัวหน้าผมหมูครับจำได้ไหมครับ เออหัวหน้าเขาว่าทหารจะขึ้นไปยึดพื้นที่ตรงไหนฮะ
ขอบคุณครับ
เออแหม อ่าฮะ
แล้วก็สำหรับ ที่นี่นะครับมีความแปลกก็คือทำไมเลขโต๊ะถึงไปอยู่บนเพดานครับ
ครับ อ๋อเป็นความคิดของคุณพ่อผมเองนะครับ
ครับ
<coughs> แล้วก็แบบความคิดแปลกๆสร้างสรรค์ว่าเออ ติดข้างบนแล้วมันรู้สึกว่ามันเคลื่อนย้ายไปไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาก็เลยติดไว้บนเพดาน
อืม ครับ
ซึ่ง แรกๆลูกค้ามาก็จะหาเบอร์โต๊ะไม่เจอแล้วบางคนเจอแล้วก็จะทายกันว่าเบอร์โต๊ะเบอร์อะไรต่ออะไรก็เป็นมุม
อืมเป็นมุมที่ลึกอีกหนึ่งมุม
ครับ ครับ ใช่ถูกต้องครับ
ชี้แต่คนละชี้สามคนชี้เลย